โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันก่อนเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปตั้งค่า Fiddler 4 แล้วก็สอน setup พวกไฟล์ให้พร้อมแฮกได้แบบไม่มีปัญหานะครับผมอ่ะโอเค คลิปนี้จะเป็นส่วนของ Fiddler 4 โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็พวก SSL bypass นะครับผมว่าต้องลงตรงไหนลงยังไง มันถึงจะขึ้น ปกตินะฮะไม่ขึ้น Error อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็ไปเริ่มดูกันเลยนะผมทำยังไงนะครับผมอ่ะให้ทุกคนนะครับ โหลด อ่ะ Fiddler 4 ตัวนี้มานะครับ กดโหลดไปเลยปุ๊บนะฮะ พอคุณโหลดเสร็จนะคุณก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะอย่าลืมนะครับผมปิดsecurity virus นะครับผม เข้าไปตามผมก็ได้นะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ ปิดนะครับ ปิดให้หมดนะฮะสี่ตัวนี้ก็ปิดให้หมดเลยก็ได้นะแค่นี้นะครับโอเค อ่ะในส่วนหน้าตาคุณแตกไฟล์เสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะลงยังไงนะผมตัวแรกนะให้ ดับเบิลคลิกนะลงตามแอดเลยนะครับผมก็ กดถัดไปนะในส่วนนี้ก็กด install ปกตินะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าห้ามลงไดอื่นนะครับ ต้องลงได C user แล้วก็ชื่อของคุณเท่านั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยตามนี้เลยฮะห้ามแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ install ไปนะฮะแล้วก็กดโอเค finish นะฮะ ก็เสร็จปกติ คราวนี้นะฮะตัวที่ 2 ตัวต่อไปนะฮะตัวนี้ก็ดับเบิลคลิกนะฮะแล้วก็กด yes มันก็แค่นี้ครับ เสร็จกดโอเคแค่นี้นะฮะอ่ะ คราวนี้ไปที่ส่วนของโปรแกรม Fiddler เลยนะฮะเปิด Fiddler เลยนะครับ พิมพ์หาเลย พิมพ์จากตรงนี้นะครับ อ่ะ Fiddler ตัวนี้เลยนะ ก็เปิดเข้าไปนะฮะ Fiddler เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับผม ผมไม่แนะนำให้อัปเดตจะดีกว่านะ ใช้เวอร์ชันนี้ก็ได้นะ มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ต้องดาวน์โหลดนะ กด no ไปนะครับอ่ะในส่วนหน้าต่างคนที่ยังไม่เซตค่านะครับ ให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วทำตามแอดเลยนะครับ ไปที่ Tools ตรงนี้นะครับอ่ะ Tools ตรงนี้นะฮะ เราไปที่ Option มันก็จะเด้งหน้าต่าง Option ขึ้นมา ให้เราไปที่แท็บ HTTPS ตัวนี้นะครับ ปกติของพวกคุณมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคุณทำการนะฮะติ๊กตรงนี้นะครับมันก็จะเปิดแท็บขึ้นมาแล้วนะฮะทำการดับเบิลคลิกตรงนี้นะฮะเปลี่ยนจาก ของคุณอาจจะเป็นเลข0นะของผมเป็นเลข1แต่ว่าผมนะต้องเปลี่ยนเป็นเลข2นะคุณก็เหมือนกันนะฮะเปลี่ยนเป็นเลข2เหมือนผมนะครับ แล้วกดโอเคไปนะฮะคราวนี้พอคุณกดโอเคเสร็จคุณก็มากด action ตรงนี้นะครับ เพื่อจะ reset all นะฮะตัวนี้กดโอเค yes แล้วก็ yes โอเค มันขึ้น yes แล้วก็โอเคก็กดไปตาม มันบอกเลยนะครับ แค่นี้นะฮะเสร็จนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ ในส่วนต่อมานะครับผมเป็นส่วนหน้าต่างของ Auto Responder ตรงนี้นะครับผมเป็นรูปสายฟ้านะฮะปกติของคุณจะเป็นสายฟ้าดับอยู่นะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับให้คุณคลิกเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ให้คุณทำการนะครับติ๊ก2ตัวนี้เลยนะครับนี่ ติ๊ก2ตัวนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะครับ ติ๊กให้เรียบร้อยนะฮะแล้วคราวนี้นะครับ ให้คุณทำการนะฮะไปที่ Flickr ตรงนี้นะครับ โซเชียลนะแล้วก็เลื่อนลงมานะฮะเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา หาคำว่า it นะฮะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้คุณทำการนะกด คลิกครั้งหนึ่งแล้วก็กด enter เคาะลงไปนะฮะ สองครั้งก็ได้นะฮะประมาณนี้นะครับคราวนี้นะให้คุณทำการ กลับไปที่โฟลเดอร์นี่นะฮะแล้วเราเปิด โค้ด season ตรงนี้มานะฮะแล้วก๊อปเอาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ copy ไปนะฮะแล้วกลับไปที่โปรแกรมเขียวนะครับ วางลงไปนะมันจะได้ตัวนี้มานะฮะเนี่ยครับที่ผมวางไว้แล้วเนี่ยมันจะได้ตัวนี้มานะฮะ แล้วก็พอวางเสร็จปุ๊บนะครับก็จัดหน้าให้มันดูดีนะฮะ อุ้ย ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะแค่นี้นะครับผมคุณก็ setup โปรแกรมเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะลง โฟลเดอร์กดนะครับก็เข้าไป Discord ผมเลยแล้วก็ไปที่ช่องกดนะฮะนี่นะครับ คุณก็สามารถที่จะโหลดตัวนี้นะครับไปลงที่ไดรฟ์ C นะฮะกดโหลดแล้วก็แตกไฟล์นะครับผมแตกไฟล์เสร็จปุ๊บให้ Copy หรือว่าตัดไดเนี่ยไปที่ไดรฟ์ C ครับแล้วก็วางเลยนะฮะเนี่ยคลิกขวาวางเลยครับเนี่ย มันก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะฮะ แค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเป็นการลงบายพาสนะฮะชิ้นสุดท้ายนะครับที่จะ สอนในคลิปนี้นะครับเพราะว่า ก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับบายพาสลงทำไมนะฮะบายพาสจะอยู่ไหนนะครับบายพาสอยู่นี่นะครับ SSL bypass ตรงนี้นะฮะ บายพาสลงทำไมนะครับผม ก็ ลงไว้หาโค้ด config ทุกครั้งที่ patch อัปเดตนะฮะตอนนี้ patch อยู่ที่ 4.5.2 นะครับตอนนี้ก็นำบายพาสตัวเนี้ยไปลงนะครับ แล้วโค้ดก็จะหาได้ปกตินะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เกมอัปเดต patch ใหม่เนี่ยผมก็จะ อัพบายพาสให้ตลอดเรื่อยๆนะครับผมถ้าผมไม่อัพก็น้องผมอัพนะครับคนนี้นะฮะ ก็อัพให้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าสมมุติว่า patch นี้เป็นไม่ใช่สิ patch นี้เป็น patch 4.5.2 ใช่ไหมถ้าสมมุติว่า พรุ่งนี้เกมมันอัพและเป็น 4.6.0 สมมุตินะครับ ผมก็จะประกาศในดิสว่าเนี่ยอย่าเพิ่งทำอะไรนะให้ผมอัปเดตนี่ให้ก่อนแล้วค่อยโหลดแล้วค่อยกดโหลดทีเดียวแล้วก็ไปลงนะครับผม วิธีลงเหมือนกันนะฮะ ถ้าคุณ setup ค่าโปรแกรมเขียวตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะคุณแค่ลงบายพาสตัวนี้เปลี่ยนตัวเดียวแค่นั้นนะครับ แค่นั้นเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรอีกนะครับ นอกนั้นก็สามารถแฮกได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะ คราวนี้คุณก็โหลดมานะกดโหลดปุ๊บนะฮะมันก็จะได้ไฟล์ โหลดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวโหลดให้ดูเลยนะครับ นะฮะ ก็จะได้ไฟล์มาแล้วก็กด save ปกตินะครับนี่นะฮะมันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะฮะโอเคพอคุณโหลดมาเสร็จคุณก็ให้ทำการ Copy เลยนะฮะ Copy นะครับผมแล้วไปที่โฟลเดอร์เกมนะฮะคุณเก็บเกมไว้ที่ไหนคุณก็ไปที่นั่นเลยครับ หรือว่าจะทำตามผมก็ได้นะฮะง่ายๆนะฮะไม่ต้องวุ่นวายหานะครับไปที่ Steam ครับ ไปที่คลังแล้วก็ไปที่ Dead by Daylight ตัวนี้นะครับแล้วก็ไปที่ จัดการ แล้วก็เปิดไฟล์ภายในเครื่อง ตัวนี้นะครับนะฮะ มันก็จะเด้งโฟลเดอร์ Dead by ขึ้นมา ต่อไปให้คุณทำการเข้าไปที่ Dead by Daylight ต่อ Content First ตรงนี้นะครับกดว่างไปเลยนะครับแล้วก็กดทับไปเลยนะมันก็จะได้ไฟล์เนี้ยทับไปแค่นี้นะครับคุณก็ setup SSL bypass เสร็จแล้วนะฮะ ให้ลง bypass นะครับฟังผมนะครับ bypass ให้ลงทุกครั้งที่ patch อัปเดต ถ้าผมไม่อัปเดตแสดงว่าอันเดิมยังใช้ได้อยู่นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะเข้าใจกันอยู่นะครับ โอเคนะฮะ ก็คราวนี้ก็คุณก็สามารถที่จะ แฮ็กตามคลิปต่อไปของผมได้เลยนะครับหรือว่าจะแฮ็กUnlock All Skin ก็เปิดโปรแกรมเขียวนี้แล้วก็ติ๊กตรงนี้เลยนะครับแค่นี้หรือว่า Blood Point ก็นี่นะฮะ Blood Point Infinity นะฮะก็แล้วก็เปิดเกมนะครับเกมก็จะรันปกติเลยนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยน แค่นี้นะครับผมเข้าใจตรงกันนะครับผม ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับว่าการหาโค้ดหายังไง อันนี้อย่าเพิ่งถามนะครับว่าการหาโค้ดหายังไงเพราะว่าแอดจะไปสอนในคลิปถัดไปนะครับผมเป็นคลิปปลดล็อกจุติ3 perk ครบแล้วก็ของ add-on 600 ชิ้นในคลิปต่อไปนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็สามารถที่จะไปดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละฮะ ก็ สวัสดีครับ